อ่ะน้องลิจัง นี่นะครับลูก เขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าครับ ปฏิบัตินับ ข้อนี้
1 2 3 4 5
เขียนเลยเขียนตรงนี้ลูก แค่ฝั่งโน้น
1 2 3 4
เยี่ยม อันไหนมากกว่า
5มากกว่า4
เยี่ยมเขียนเครื่องหมายลูก สวยโอเคต่อไป นับลูก
1 2 3 4เขียนไว้
แก
1 2 3 4 5 6 7 7มากกว่า4
เขียนเลยลูก เยี่ยม อ่ะต่อไป
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เขียนตรงนี้ลูกเขียนตรงนี้ เขียนฝั่งเขาฝั่งนู้น
1 2 3 4 5
โอเค
9มากกว่า5
สุดยอด อันนี้ลูก ข้อสี่
1 2 3 1 2 3มากกว่า2
ถูก ต่อครับ
1 2 3 4 5
ครับ เขียนเลยลูกเก่งมากฝั่งนู้นลูก
1 2 3 4 5 6 7 8
เยี่ยม
8มากกว่า5
8มากกว่า5หรือเราเรียกว่า5น้อยกว่า8เหมือนกันเข้าใจไหม
เฮ้ย ขีดข้างล่างด้วย
<laughs> ไม่เป็นไร อ่ะโอเค อ่ะแผ่นต่อไป อ่ะลูก อ่ะทำข้อหนึ่งเขียนเร็วๆลูก
1 2
เยี่ยม
1 2 3 3มากกว่า2
3มากกว่า2หรือเรียกอย่างหนึ่งว่า2 น้อย
2 2น้อยกว่า3
ใช่2น้อยกว่า3เราเรียกได้2อย่างนะลูกนะอ่ะข้อต่อไปลูก
1 2 3 4
เก่งลูก
1 2 3
เยี่ยมเขียนเลยลูก
4มากกว่า3
เยี่ยม
หยุด ไป
โอเคอ่ะต่อลูก
แบบนี้
โอเค
แบบนี้ก็ได้
อ่ะทำข้อ3
1 2 3 4 5 6 6 1 2 3 4 5 6 7 8แสดงว่าอันนี้เยอะกว่า 1 2 3 4 8มากกว่า4หรือว่า4น้อยกว่า8
ถูก
ไป
อะไรอีกสองข้อ
1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9มากกว่า6
เรียกอีกอย่างว่า
6น้อยกว่า9
เยี่ยม
ไป
ใช่ถ้าอ่านจากตัวหน้าไป6น้อยกว่า9อ่ะต่อลูกข้อสุดท้าย
1 2 3 4 5 1 2 3 5มากกว่า3
เยี่ยม ใส่เครื่องหมาย
หรือว่า 3น้อยกว่า5
ใช่ลูก โอเคอ่ะ อันนี้นับแล้วใส่ตัวเลขให้หม่ามี
1 2 3 4 1 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 เฮ้ยแต่ 1 2 3 4 5 6
เฮ้ย
2
นับ
3 1 2 3
นับแล้วเขียน
1 only one.
อ่ะคราวนี้ อันนี้เลขคู่หรือเลขคี่
เลขคู่
โอเคแล้วเนี้ย เลขคู่หรือเลขคี่
เลขคู่
แล้วเนี้ยเลข5เลขคู่หรือเลขคี่
2 4 6 8 10
เลข5เลขคู่หรือเลขคี่
เลขคี่
เลขคี่พูดดังๆลูก
เลขคี่ครับ
เลข3ครับ
เป็นเลขคี่ครับ
เลข1ครับ
เป็นเลขคี่ครับ
ถูกครับ นี่หม่ามีสอนเลขคู่นี่เป็นอย่างนี้ลูกอย่างนี้เห็นไหมเขามีคู่ เขามีคู่ก็คือเลขคู่นี่เขามีคู่เห็นไหมเขามีเพื่อนกัน เลขคู่นี่เลขคู่ นี่เป็นคู่แต่มันเหลือเศษก็เลยกลายเป็นเลขคี่เข้าใจไหมลูก อย่างนี้คู่เหลือเศษก็เลยเป็นเลขคี่ไม่มีเพื่อนนี่ก็ไม่มีเพื่อนเป็นเลขคี่โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย กดตรงนี้นะ กดปุ๊บ